จะมาผมฮ้อน
แม่เฒ่าโทรมา บอกข่าวดีเพิ่นนะ
มาหาหมอ เห็นแล้ว
ถามด้วยอยากได้หลานสาวหลานชาย
<laughs> จะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฝาก เอฟ ซี เนาะติดตามน้องหงกับเจ้าตัวเล็กในท้อง ติดตามมาลุ้นนำกันอีกต่อไปว่าสิเป็นหญิงหรือชายแท้เนาะ
สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีจ้า <laughs> วันนี้ก็ไปหาหมอเนาะหมอนัด หมอนัดวันที่ยี่สิบ นี่ออกแต่เช้าเนาะ มาที่นี่คุณแม่เป็นหวัด <laughs> เสียง
ใช่แล้วอากาศเปลี่ยน
เสียงตันดังเลยวันนี้ เมื่อคืนนอนยากเนาะหายใจคึกคักคึกคักอยู่
อ่า
เป็นหวัด ติดกับหลานหน่อย บ่ไข้อันนี้บ่เป็นเหมือนเหือนมันก็บ่เซาเนาะไอ้หิมก็ติดกับหงอีก
ใส่ฤดู
แต่ว่าผู้ใดแข็งแรงก็บ่ติดหรอกไข้เปลี่ยนอากาศเนี่ยบึดร้อนบึดหนาวบึดฝนบึดแดด
มื้อนี้พาน้องหงไปตรวจครับ มาลุ้นนำกันครับว่าสิได้หลานสาวหรือหลานชายเนาะ
สิได้หงน้อยหรือหิมน้อย
เออ
เมื่อคุณแม่ยานบ่ได้ลูกสาว คุณแม่แต่งสีชมพูมาเต็มเลย <laughs>
เอาชมพู่หวานมาหล่อเลยแม่นบ่
เอาชมพูไว้ก่อน เบิ่งใส่ชมพูมาได้มื้อนี้
อ่า
น้องหงบ่ค่อยใส่สีชมพูเนาะไม่จะมีตัวสองตัวแหละหงใส่สีชมพู แต่ก่อนบ่มีเลย แต่ก่อนมีแต่เหลืองกับขาว มื้อนี้ชมพูเขาจะได้ลูกสาว
<laughs>
มาลุ้นนำกันว่าสิเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายให้ ถ้าเป็นผู้ชายหงอยได้แม่
นะครับ เออไว้ได้กันแล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ดีเบิดเนาะเพราะว่าก็เป็นตัวน้อยของเราคนแรก
ก็ดีว่าแต่ว่า ตัวน้อยของคนแรกเนาะ คนแรกอัน แต่ก่อนพ่อเพิ่นอยากได้ผู้ชาย แต่ว่าแม่อยากได้ผู้หญิง <laughs> เอาเบิ่งนะว่าสิได้ดังใจพ่อดังใจแม่ แม่อยากได้ลูกสาวเนาะอุตส่าห์มึงมึงแต่งตัวสีชมพูมา มาลุ้นนำกันว่าสิเห็นเพศน้องบ่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้หมอนัดมาตรวจ
ก็สิเขาหาสักห้าเดือนมันอาจจะห้าเดือนแล้ว
ค่ะ สี่สี่เดือนสองสามสามสัปดาห์ อีกอาทิตย์หนึงก็สิเข้าห้าเดือนพอดี
มาลุ้นนำกันครับ เห็นเพจบ่เราสิได้หลานชายหลานชายหรือหลานสาวเนาะ
ผู้ใดเห็นกระท่วงว่าทองน้อย ได้ผู้หญิงแล้วล่ะล่ะพุ่นน่ะผู้ใดก็ว่า ได้อีกเดือนแล้วล่ะสี่เดือนป้าสี่เดือนมันจะซ้ำมันท้องแม่กินข้าวอิ่ม ก็เลยว่าหนังทองน้อยเนาะ
อ่า
เพิ่นละว่า ได้ผู้หญิงแล้วล่ะแม่ผู้งามว่าซั่น ได้ลูกก็คือสิงามคือแม่นี่แหล้วว่าซั่นผิวพรรณงาม
นั่นแหละ
เพิ่นว่าคนท้องจั่งใดขาวเพิ่นว่ากินเนื้อย่างเนาะเพิ่นสะออนเพิ่นเลยทวง
อ่า
สะออนแม่ขาว
ทั้งขาวทั้งเกลี้ยง
ขาวเกลี้ยงเขาเลยว่าจะได้ลูกสาว
ไปครับใกล้ฮอดโรงพยาบาลแล้วก็สิพาน้องหงเข้าไปเอาบัตรคิวก่อนเนาะ
จ้ะ
ออกมาบัตรคิวแล้วจะเบิ่งว่าคิวยาวบ่ก็สิพาน้องหงมากินข้าวก่อนเพราะว่าออกมาแต่เช้าบ่ได้กินข้าว
จ้ะกินข้าวหน้าโรงพยาบาลคือเก่า
ออกมาแต่เช้าบ่ได้กินข้าวเช้าเนาะ
คุณแม่หิวแล้ว
อ่า
เด็กส่ำใดก็หิว <laughs> แต่ก็บ่กินเนาะเพราะว่า พยายามกินให้ถึกเวลา ลูกจะไม่ติดนิสัย
ไปขับรถจากข้าวหนึ่ง ใกล้ฮอดแล้ว
ใกล้ฮอดแล้ว
โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนครับผม โรงพยาบาลกระนวนคือเก่านี่แหละ ฮอดแล้วครับ หาหม้องจอดรถจอดสิได้แคบยังแคบเลยบัดนี้ จอดรถแล้วคุณแม่ย่างไปท่าแล้วครับ หม้องจอดรถบ่ค่อยหลายปานใดมันกำลังเฮ็ด นะครับเข้าไปข้างในไปเอาบัตรคิวกันบัดนี้ แดดร้อนบ่ได้เอากางร่มมานำ หิวข้าวบ่
อ๋อ
หิว
โป๊ะเออ จับกระโปรงไว้
กระเป๋ามาให้พายให้
กระโปรงเปิด
จ้ะ
มุกกระโปรงไว้
กระเป๋าก็สีฟ้า จกน้ำสีฟ้าชุดสีชมพู
ทีแรกเขาก็ซื้อมาใส่ชุดสีฟ้าเขาเนาะชุดสีฟ้าเขาใส่ไป
อืม
ไปตม
จ้ะ
ย่าซื้อให้เนาะ มีแต่ชุดตะปูตะปิ
ไป
ฮ้อนเนาะ เอาอะไร
กำลังย่างไปตึกเอาบัตรครับ ได้บัตรคิวมาแล้ว นี่ คิวที่ แซด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่าว่าคิวแรกเด้อ <laughs> ไปครับเข้าไปหาหมอกันบัดนี้ ไปคนอยากหลายจักหน่อย มาหลายแผนก งดถ่ายครับ ไปเอาไปยื่นเอาไปยื่นโต๊ะเลย จ้ะ คุณแม่ไปยืนคนเดียวครับ เดี๋ยวหมอก็เชิญอีกเทื่อนึง มาก็ได้
ห้าสิบหกโลไหมตกใจ
<laughs>
จากห้าสิบขึ้นมาหกโล
แล้ววัดความดันนำบ่
มอเดี๋ยวไปวัดโยนาโตะพุ่นก็ได้
จ้ะ
อ่ะเอ้ยตกใจน้ำหนักเจ้าของ
เอาน้ำหนักบ่แม่นน้ำหนักเจ้าของเนาะน้ำหนักตัวเล็กไหม
จากจะเป็นตัวเล็กเดี๋ยวแม่บู
<laughs> ตกใจน้ำหนักขึ้นวันนี้ไหม นะครับ
ขึ้น
นั่งถามหมอเอิ่นเนาะวันนี้
เบิ่งเบิ่งแม่หนักดำห้าสิบขึ้นมาหกกิโลตกใจ
จ้ะ น้องหงขอไปตรวจแล้วครับ ตอนนี้ ถ่ายข้างในให้เบิ่งบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นห้ามถ่ายครับ ตอนนี้กำลังเข้าไปตรวจ รอน้องหงตรวจจะเข้าครับ เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังเนาะว่าเป็นจั่งใดแหน่ ตอนนี้ก็นั่งรอเวลาก่อนครับ <laughs> คือจะได้ตรวจแล้วพุ่นล่ะครับก็จะได้พาน้องหงไปกินข้าวเนาะบัดนี้ ถ่าจะเข้าครับผม รอลุ้นนำกันว่าสิรู้เพศหลานชายหรือหลานสาวครับมื้อนี้ ไปไสบัดนี้
ขึ้นไปเก็บปัสสาวะชั้นสาม <laughs> ผมไปถามมันเอาอยืนที่ใดว่าผมไปขี้ผมปวดฉี่
นะครับน้องหงก็จะได้ตรวจฉี่อีกแล้วรอบนี้
ไม่เข้าใจว่าผมอันมาตรวจใหม่เพิ่นว่าอันเพิ่นน่ะสิให้ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะใหม่นะ
จ้ะ
ให้เซ็นยินยอมอันบอกให้อายมาเซ็นนะบอกว่าอันนี้เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นว่าโอ้ขอโทษ
<laughs> ตรวจฉี่ทุกรอบเลยเนาะเพราะว่าตรวจโรคครับผม แล้วคุณแม่ก็สิไปยื่น บัตรคิวเพื่อที่จะเอา โจกน้อยมาตรวจฉี่แล้วครับ รอสักครู่อีกคือเก่าแล้วครับ หมอว่าได้แน่ก็
มีแต่ตรวจปัสสาวะแล้วมานั่งทาฟังผลอยู่นี่
เมื่อนี้ได้ตรวจหยังแหน่เพิ่นว่า
มีแต่ตรวจอิหยังเกาะดาวอิหยังอะน่ะ
ดาวน์ซินโดรมบ่
จ้ะ แล้วก็ซาวเบิ่งเพศ ซาวเบิ่งครรภ์เพราะว่าดาวน์ซินโดรมปกติมันสิบห้าสัปดาห์เนาะแต่ว่าของกับสิบแปดสัปดาห์แต่ว่าเพิ่นว่าบางทีได้ตรวจบางทีก็บ่ได้ตรวจเพราะว่ามันไกลแล้ว
อืม จ้ะ น่าจะได้ตรวจด้วยก่อนล่ะ
แต่ต้องซาวต้องมันต้องได้ซาวรอคุณหมอมาค่ะ
จ้ะ นะครับนั่งท่าคุณหมอมาจากข้าวเนาะหมอหมอใหญ่กำลังสิเข้าครับ
ค่ะ แม่กันฉี่เพื่อว่าคันว่าคุณแม่ฉี่เมื่อกี้นี่บ่ได้ขึ้นไปชั้นสองเมื่อกี้บ่ได้ปัสสาวะอีกแล้วอีตะกันไว้เนาะ
เอ๊ะกินน้ำหลายๆนะครับท่าหมอใหญ่จะเข้าครับผมบัดนี้ รอผลตรวจฉี่นำเนาะ
ลงลงบันได
ลงบันไดเจ้าของหิวข้าวเดี๋ยวเจ้าของสิเป็นลม ย้านเจ้าของเป็นลม
หมอว่าแม่บีเอาไม่เอามือปิดหน้าเขาคงร้องไห้หิวข้าว
หิวข้าวแล้ว รอตรวจตอนเที่ยงอีกเนาะ
อันนอนหดขาอยู่เนาะผู้ใหญ่ข้างเห็นแบบเห็นชัดเลยไหมเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นต้องเอาให้เบิ่งเพราะว่าหงหงมันได้เสียเคสได้เสียเงินนะแม่เพิ่นเลยให้เบิ่งบักดนเลยเอามือเอ้ยจังเลยอยู่ข้างนึงเอาจังเลยอยู่มือเห็นไหมเอามือปิดหน้าไว้เห็นไหม
อืม หมอว่าเป็นจั่งใดผู้หญิงหรือผู้ชายจักเปอร์เซ็นต์
มึง หมอว่าผู้หญิงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนเอาไปเบิ่งอวัยวะเพศอ่ะมันบ่เห็นก็ดอเพิ่นว่า
จ้ะ นะครับข้าวลิดพาน้องหงลงไปกินข้าวกับข้าว
หมอว่า หมอว่าอีกสี่สัปดาห์น่ะมารอบหน้าน่ะจะเห็นชัดนะคุณแม่ว่าซั่น
อืม อีกสี่สัปดาห์
จ้ะ วันที่สิบห้าสิบห้าเดือนหน้าได้มาอีก
อืมคือนัด นัดกลางเดือนเล่นบ่วันนี้
ค่ะ มารอบหน้าคุณแม่ได้ตรวจทาง น้ำตาล
จ้ะ นะครับพาน้องหงไปกินข้าวกัน ไปข้างนี้ก็ได้จ้ะก็จะได้ออกไปข้างหน้าเลย
โหแล้วสิเอายาเลย <laughs> ลืมข้าว
บ่เดี๋ยวก่อนจะได้กลับมาตรวจตอนเที่ยงอีกอยู่ตอนบ่าย
เพิ่นถามว่ารับยาบ่คะคุณแม่ก็เลยว่ารับเพราะว่าเพิ่นย้านเพิ่นย้านเราบ่เอายาเพราะว่ามันเสียค่าตรวจแพงนะ
จ้ะ
ผมก็เลยว่ายาอันเก่าไปหมดแล้วรับคือเก่า
อืม
รับไปโลดคันว่าเทื่อหน้าคันกะเบิ่งเม็ดคันเทื่อหน้าเขาไปนับเบิ่งยาแหมอันนี้มันเหลือสิบกว่าเม็ดนึงแหมมันจะบ่ได้เบิดเดือนก็เลยว่าเอา
จ้ะ
รับค่ะว่าสิยากล้องเก่านั่นล่ะเพิ่นว่า
เอาไปไว้นำรอบหน้าบ่เอาก็ได้
เพิ่นว่าคันลากินบ่เบิดน่ะลากินเดือนไล่ไปแล้วเบิ่งเม็ดยาคันว่ารอบหน้าก็บ่ต้องเอาเพิ่นว่า
จ้ะ
เพราะมันได้เสียเงินเพิ่นเพิ่นเป็นห่วงนั่นแหม
<laughs>
หนูอันค่าซาอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลนี่แปดร้อยนั่นหนูเพิ่นเลยซาวให้ดนแหม
จ้ะ
อาตีนยันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่หมอพัดดินดีเนาะว่าซั่น หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วสิเป็นหยัง
ร้องไห้หิวข้าว
จ้ะครับพาน้องหงไปกินข้าวจักคราวก่อนแล้วก็สิกลับมา ฟังผลอีกรอบบ่าย
ข้างไหนจะเอามือปิดหน้าปิดตาข้างหนึ่งเอาจังได๋มึงรูปอัลตราซาวด์แต่บางรูปมาจะเห็นคัก อ้าวนี่ก็เห็น
เข้าข้างในก็ได้เจ้าของง่ายข้างนอก ครับกินข้าวหน้าโรงพยาบาลคือเก่านี่แหละครับ
หมอหมอว่าแก้มแก้มตุ้ยแล้วผู้หญิงหมอว่าแก้มใหญ่
<laughs> หมอฟันธงว่าผู้หญิงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไป
หมอว่าผู้หญิงแปดสิบอะผู้ชายยี่สิบแล้วมันหมอว่า
อืม
หมอว่าลูกสาวแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะหนูเพิ่นเลยหัวเพิ่นว่าโอ๊ยหมอจำไม่ได้วันนี้ใส่แมส เพิ่นว่า หมอหมอว่าโอ้ยลืมอันทำไมคุณหมอถึงนัดหกสัปดาห์เพราะว่าปกตินัด อันนัดอันสี่สัปดาห์นะไหม
จ้ะ
มันไก่กวดดาวซินโดรมแล้วเพิ่นว่าโอ้หนูเป็นคนลาวหนูไม่ได้ตรวจนะว่าซั่น
อืม ไปข้าม
ทีแรกเพิ่นเพิ่นบ่ตรวจเบิ่งอวัยวะแหมเพราะว่าเพิ่นว่าสิตรวจเดือนเดือนหน้านั่นแหม ผมก็เลยว่าอยากรู้เพิ่นผมก็เลยถามเพิ่นว่าอัน สี่สี่กับสี่อันสิบแปดสัปดาห์จะเข้าสิบเก้าฮู้เพศแล้วเพิ่นแล้วว่าเดี๋ยวคุณหมอสาวเบิ่งให้เดี๋ยวไปสาวเบิ่งเพศแล้วมันบ่มีอันก็ได้เพิ่นว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะหนูแปดสิบเปอร์เซ็นต์มาซะ
ดีใจคักนะครับกินข้าว อะไรกับเขาวแล้ว
สองจานเลยปะ
จ้ะ
โอ้โหนั่น
โทรกลับ
จะมาผมหอน
แม่เฒ่าโทรมา บอกข่าวดีเพิ่นนะ
มาหาหมอ เห็นแล้ว
ถามด้วยอยากได้หลานสาวหลานชาย
<laughs> จะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย <laughs> เป็นผู้หญิง ฮะ เป็นผู้ ไปหาหมอมากินข้าว
แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
หักมา มากวดแล้วเมื่อกี้ยังท่าหับยาอยู่ หมอหมอว่าผู้หญิงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเดือนเดือนมันยังบ่ชัวร์เธอเดือนหน้าจึงมาตรวจใหม่เพราะว่าเอาขาหนีบไว้บ่เห็น
<laughs>
เบิ่งเบิ่งพ่อ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ก็คือมั่นในลูกคือเอามืออันนอนใกล้หน้าผากอยู่
คิดหลายหิวข้าว
หิวข้าวกินแล้วเอามือใกล้หน้าผากอยู่ เอามือไว้ทางไหนอยู่ เอามือปิดไว้ มาหาหมอ มาอยู่ร้านกับลูกค้าอันเข้าจะโหไปไหนกับลูกค้าเข้า บ่เห็น เพราะว่าผู้หญิงผู้หญิงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เดือนหน้าจึงมาเบิ่งคักเพราะว่าเดือนนี้เอาขานี่ไว้บ่เห็นคัก ยักไม่นอนจังใดบุนอนเอาขานี่เอามือใกล้หน้าผากหิวข้าวหลายจนเอ๊ะจนให้แหละเบิ่งกันคนให้อยู่ในท้อง หิวข้าว
เปิดกล้องได้ไป
ฮะ
เปิดกล้องได้หรอบ่
นั่นแหละ
<laughs>
ไอ้หินก็มาส่องเบิ่งว่าได้ได้ผู้หญิงผู้ชาย อ่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนจะโทรกลับ บ่มีสัญญาณเลย
อืมเน็ตซะ
แมวกินข้าวจะโทรกลับ
โทรมาถามข่าวหลานสาว
หมอถามหงว่าอันหนูได้อันซีดอันบัคอันหนูได้ฉีดวัคซีนหนูว่าฉีดเข็มหนึ่งเข็มที่สองมันเดือนคลอด ใครอยู่นอกว่าซั่นอันขนาดว่าอันลามันเป็นคนฟังนั้นยังว่าอันถามยังรู้เรื่องบัดซุอัน <laughs> เพิ่นว่าสิแหละ ถามหยังก็รู้เรื่องเบิดใครอยู่ว่าซั่นบ่แม่นอื้อๆอาๆอยู่นั่นแหมอันนี้ถามหยังก็รู้เรื่องเบิดนั่นแหมเพิ่นว่า
จ้ะ
หน้าตาหนูบ่คือทางนู้นเนาะว่าซั่นคันว่าบ่บอกว่าเป็นคนทางก็บ่รู้จักว่าคนทางนู้นดอกว่าซั่น
<laughs>
ที่อันนั้นน่ะที่ว่าอันเพิ่นถามนั่นแหม
หมอสงสัย
เพิ่นเพิ่นสงสัยที่ว่าเพิ่นว่าย้านเพิ่นผิดพลาดที่ว่า
ได้จ่ายเงินเอง
ลืมตรวจดาวนั่นแหม
อ่า
บ่ลืมตรวจอันดาวน์ซินโดรมนั่นแหมเพราะว่าปกติสิบห้าสัปดาห์ต้องได้มาตรวจบ่ แต่ว่าหงมาสิบแปดเพิ่นเลยว่าเพิ่นผิดพลาด
อืม
ก็เลยว่าหนูเป็นคนลาวเพิ่นเลยว่าโอ้ คนลาวบ่ได้ตรวจ
จ้ะ ไปขอตัวกินข้าวจะข้าวกันครับสั่งคะน้าหมูกรอบไปสองจาน
พิเศษ
พิเศษพร้อม
เรา ต้องจัดเขาอิ่มวะ จะเดียวไปหาก๋วยเตี๋ยวมันนั้น
มาเด้อครับกินข้าวเที่ยงนำกันบัดนี้
อ่ามากินข้าวเที่ยงกับแม่ปุ้งเนาะ
แต่ที่แม่นข้าวเช้าอะไรเนี่ย
ข้าวเที่ยงข้าวเช้ารวมกัน
อ่ามื้อเช้า
แม่ปุ้งก็ยิ้มบ่หุบเลย
มื้อเช้าก็ได้กินแต่นม กินข้าวเบิดผู้ละจานแล้วครับ ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นว่า บ่อิ่มบ่
คือจัด
ต้องเบิ้ลข้าวก๋วยเตี๋ยวต่อ
บ่เห็นเห็นเพิ่นกินละหอมนั่นแหละ
จ้ะ เอาให้อิ่มเลย
เลยไปนั่งท่าทับยาอีก
แม่น
ก็สิแล้ว
ค่ารับยาถ้าจ่ายเงินอีกเนาะ
คนหลายแฮงมื้อนี้
คนไข้หลายเด้มื้อนี้มันไอ้ ช่วงฤดูเปลี่ยนแต่เจ้าของก็ยังสิไข้เนาะ
ยากแต่ว่ากินบ่เบิดดอกให้เห็นกินซอย
จ้า
กินบ่
เอาชิมเบิ่ง
แซ่บ
กินก่อนเลย
แซ่บทุกอันล่ะเพิ่น กินผักกินหยังหลาย
กินหยังก็แซ่บครับเพราะว่าเพิ่นดีใจว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ผู้หญิงแล้ว ก่อนนะ
บ่แม่นช่วงนี้ช่วงกินได้เนาะ เอากินได้เดือนเดือนนี้แหละ
จ้า เสร็จแล้วอิ่มเรียบร้อยครับ แน่นจอรอเลย
อิ่ม
นะครับเข้าไปข้างในโรงพยาบาลแล้วบัดนี้ อือ เอามืออองรถ
ป้าเอี่ยมคัก นั่นมันกินกินข้าวจานนึงก็ยังไปกินอันก๋วยเตี๋ยวอีก
<laughs> อืมกลับเข้าโรงพยาบาลคือเก่า
ร้านน้ำหงปิด หยุดหนึ่งวันเลยสิ ร้านน้ำหงอันนี้มันต้นไหนอยู่ร้านเขาบ่
แม่นไส้เกาหลี
ป้า คืองามเถอะ ใบใหญ่ดี
มาแล้ว บ่ายโมงพอดี
กินหลายเห็นบ่ได้จ่ายเงินน้อย
กินหลายได้จ่ายเงินหน่อยหมายความว่าจั่งใด ให้กินน้อยได้จ่ายเงินหลายบ่
คันกินน้อยน่ะขนาดว่าสั่งสั่งแบบธรรมดาสองจานยังร้อยสาวเลย
อืม
ถ้านี่พิเศษพร้อมแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวพร้อมมาร้อยเพื่อนี่ร้อยห้าร้อยห้าสิบกว่าบาทนึง ถ้านี่ร้อยห้าสิบห้า มาแต่เพื่อร้อยสาวกับมีแต่ข้าวคะน้าหมูกรอบที่ข้าวคะน้าหมูกรอบธรรมดาสองจานร้อยสาว เพื่อนี่น่ะ เพราะว่าห้องอาหารเพิ่นมาคิดถึกหรือบ่เพิ่นว่าถึกแล้ว แปลกใจนะ
จ้ะไปฟ้าวยางแดดร้อน
เอาที่ไหม
ครับ เขาไป เอาใบแล้วก็พาน้องหงไปรับยาจากข้าวครับแล้วก็สิพาน้องหง ไปไสต่ออยากไปไส
ไปเบิ่ง บางทีได้ไปเบิ่งนมมาไว้อีก
จ้ะ พาน้องหงไปเบิ่งนมอีกครับ
นมแอมมัมไปกินเอามาให้เลยต้องได้กินกับร้านคนละขว ก็เลยแม่เลยว่าบ่
ไปกันต่อ
แม่เลยว่าบ่ต้องให้หลานกินหลายบ่อันให้หลานกินโปรโมทรสจืดของร้านนั้น
พอแต่มาฮอด ก็ได้เอกสารเลย
มาฮอดเพิ่นก็เอิ้นชื่อเลย
จ้ะ ลงไปจ่ายตังค์แล้วก็รับยานะครับ วันที่สิบห้านัดมาอีก
น้องหง
วันที่สิบห้านัดมาตรวจเบาหวาน
จ้ะวันที่สิบห้า เดือนมกรา ได้มาตรวจเบาหวานกรกฎา
อืม กรกฎา
ดูที่หัว
ในใบเช้า นี่บ่
มันมันหัวดูนะ มันแก้ม
<laughs>
อันนี้หัวเนี่ย
จ้ะ มีขา
นั่นแหละ
เฮ้ย
นี่พามันอยู่
อันนี้ของเดือนก่อนบ่หรือเดือนนี้
อันนี้แหละอันเดียวกันนี่
อืม
เบื้องในน้ำหนักไปค่ะเนี่ยนี่จักเซน
จ้ะ
ตั้งท้องได้สิบแปดวิคสี่วัน คุณพ่อไปจ่ายตังค์ไปรับยาแล้วก็จ่ายตังค์ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อย จ่ายตังค์ก็มารับยา มา คนบ่ค่อยหลายเพราะว่าพักเที่ยง
พอมันก็ ทำคลิปเลยคุณแม่
จ่ายตังมาแล้ว เสียจักบาท
สองร้อยแหมเบิ่งแล้วน้องหง น้องหงประเมินเองว่าพันสี่แม่นบ่
อ่า
แต่ว่าได้เสียสองร้อยแหมรอบแรกนะรอบแล้วนี่ได้เสียสามร้อยรอบนี้สองร้อยแหม
เสียแต่ค่ายาซื่อ
จ้ะรอบแล้วนี่ก็เสียแต่ค่ายาไปสามร้อยแต่ว่ารอบนี้เสียสองร้อย
จ้ะ
เพราะว่าตอนอยู่ห้องตรวจนะคุณหมอบอกว่าจะได้เสียค่าสาวแปดร้อย
ไปครับหาเอายาจะข้าวกันครับบัดนี้ คุณแม่ตกใจอยู่เดี๋ยวจะให้สองร้อย
หาเบิ่ง ยังตกใจอยู่ เพราะว่า แม่กับพ่อคุยกันว่าต้องเดือนนี้ต้องเป็นพันกว่าบาทเพราะว่าได้สาว
จ้ะคุยกันไว้เนาะ
จ้ะแต่แต่มาเห็นแต่มาเห็นอันนี้คุณแม่เลยตกใจ
รอเอายาแป๊บหนึ่ง
สองร้อยบาท
กลับมาหอดรถแล้วครับ ยังห่อนเลยทั้งรถ
ฮอนแฮง
<laughs> พอบอกสิหายใจบ่คล่อง อืม
ยังใจบางยาอยู่เห็นยาหลาย
คุณแม่บ่หลายมียาเสริมแคลเซียมแล้วก็ยาบำรุงเพิ่มขึ้นมาอย่างเดียวคือยาแคลเซียม
จ้ะ
นัดอีกเทื่อนึงวันที่สิบห้าครับกลางเดือนหน้าพอดี คุณแม่กำลังดีใจเห็นตัวน้อยคุณหมอว่าแก้มหลายแห้งว่าซั่น
เตรียมออก น้ำหนักโตแบบเริ่ม
นะครับ
หลายอันตกไปละ
ก็ดีใจอยู่นะครับมีข่าวแว่วๆมาว่าสิได้ผู้หญิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมเพราะว่าตัวเล็กยังขาหนีบได้อยู่เอามือนอนนอนมือไกลหน้าผากขาหนีบไว้
ยังอัน จ้ะ <laughs> เอามือจับแก้มมันน่ะเอามือมุบไปแก้ม
บ่ อืม
นี่นี่ที่ที่ว่าเพิ่นว่าบ่มีอวัยวะนี่น่ะ
จ้ะ
ขาสองข้างมองนี่เป็นขาเพิ่นเอานี่ไว้นี่ นี่เพิ่นว่าบ่เห็นบ่เห็นอวัยวะเพศ
จ้ะ
เห็นแต่มองนี้เพิ่นจุดว่า
นี่หมอเครื่องเครื่องไม้บวกเพิ่นนี่
จ้ะเพิ่นไม้บวกเพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็นผู้หญิงเพิ่นว่า
จ้ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ ก็รุ่นลูกสาวมาอย่างหนักเบิดเฮือนเลยล่ะ <laughs> อืมแต่งตัวมาต้อนรับลูกสาวเพิ่นว่า
เบิ่งแต่งตัวมาด้วยนี่ ในตัวนี้
ก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นทั้งชายทั้งหญิงได้เพราะว่าบางเทื่อก็ขาหนีบอยู่
ถ้าหมอบ่บอกว่าได้ผู้หญิงผู้ชายหงก็เลยถามว่า อัน ถามหมอว่าว่าอันคุณหมอจักเดือนจึงฮู้เพศถ้า ถ้าอันเดียวว่าเพิ่นว่าสิบแปดสัปดาห์ถ้าหนูก็รู้แล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวแม่จะตรวจให้ดูเพิ่นเลยตรวจให้เบิ่ง
จ้ะ
ก็เลยเห็นเพิ่นเลยเป็นวิดีโอบักโดนๆเราเห็นบ่คักจากมือจากตีนไอ้จังซี่อยู่
อืม
ดีดีดีหมอ
คุณหมอให้เบิ่งโดนกว่าหมู่เพราะว่าไอ้
ให้เบิ่งโดน
น้องเป็นเคสได้เสียเงินว่าซั่นคุณหมอว่า
จ้ะ เคสน้องหงอ่ะแปดร้อย แต่พอมาคิดเงินนะพอเห็นทุกเทื่อคุณหมอจะบอกว่าค่าสาวแปดร้อยแต่ว่าพอมาคิดเงินอ่ะบ่เห็นน้องหงก็เลยตกใจแต่ละเทื่อ
จ้ะ กับบ่แปลกเพราะว่าใช้สิทธิ์ฝากครรภ์ฟรีนำเนาะ
จ้ะ
สิทธิ์ประกันสังคมฝากครรภ์ฟรีของผมครับ
แต่ว่า ต้องอันอันอันลูกหันต้องแม่นของอายอยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วหงได้เสียแต่ค่ายา
จ้ะ
แล้วฝากครรภ์ฝากครรภ์คือต้องมันฟรีอันนั้น
แม่น
ของหงคือได้เสียแต่ค่ายา
นะครับเดี๋ยวสิพาน้องหง ไปย่างเล่นก่อนเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อ่ะ
พาน้องหงไปย่างเล่นซื้อของหยังจะเข้ากัน
พอกันคลิปหน้านะจ้า
ไว้พ้อกันอีพีหน้าครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไอตัวเล็กฝาก
น้อง
คุณลุงคุณน้าคุณป้าติดตามหน่อย
น้องเล
น้องเลโอ
<laughs> น้องเล น้องเลฝาก เอฟ ซี เนาะติดตามน้องหงกับเจ้าตัวเล็กในท้อง ติดตามมาลุ้นนำกันอีกต่อไปว่าสิเป็นหญิงหรือชายแท้เนาะ
จ้า
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ลุงลุงป้าป้า มาเบิ่งนำกันนะเบิ่งหลานน้อยเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายแท้เพราะว่าหมอว่าผู้หญิงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่คุณแม่ก็ยังแบบ
อยากให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
อยากให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ก็เลยว่าบ่เห็นค่ะก็เพราะว่าน้องอ่ะเบบีเอาขาหนีบเนาะหนีบกระดิ้วกระดิ้วก็เลยบ่เห็นค่ะ
<laughs>
ยังให้หยุดแต่ว่าบ่หยุดสงสัยให้อยากกินข้าว
หิวเข่าวคุณแม่หิวเข่าว
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย